คนไทยเก็บโหระพาเร็ว
เก็บโหระพาเป็นหนึ่งใส่หอยจ้ะ เป็นหนึ่งใส่หอยแมลงภู่อะจ้ะ เนี่ยต้นโหระพาคนไทยต้นน้อยหน่อย
คนไทยใส่หอยคมพูที่หม้อข้างใน
หอยแมลงภู่
หอยแมลงภู่
ไม่ใช่หอยผู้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 
<laughs> หอยแมลงภู่
หลัง อันที่หนึ่งหอยแมลงภู่สู่แม่ย่ากินอยู่สวนนะจ้ะ อยู่สวนจ้ะ
อยู่ที่สวนทุกคน
ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด มีเท่าไหร่ก็ใส่ลงไปแล้วจ้า จะได้หอมๆจ้า อบอบจ้า
ตะไคร้ โหระพา
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดนะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว ปิดแล้ว
เสร็จแล้ว
โอ้ คนไทย เทกุ้งข้างในกะละมัง
ใส่กุ้งด้วย
ใส่กุ้งด้วย เอา คนไทยทำรวมมิตร
อันที่แรกว่าสิย่างจ้ะ แม่ย่าว่าบ่ต้องย่าง แม่ย่าบอกว่า อบรวมกับไปกับอันหอยเลยจ้ะ ว่าซั่นว่า คนไทยก็เลยสิอบกุ้งรวมไปกับหอยเลยจ้ะ
เดี๋ยวว่าคนไทยทำรวมมิตร
แม่ย่าว่าบ่เอาย่าง ย่างแล้วมันแห้ง แม่ย่าว่า แห้งแล้วกินยากแล้วว่า
<laughs>
อันถ้าเขาอบไปกับอันหอยนำแล้วว่ามันปอกง่ายแล้วว่า ก็เลยอบให้เราจ้ะ ก็เลยอบไปรวมไปเลยจ้ะ
คนไทยซื้อกุ้งหลายอะ
ซื้อกุ้งมาหลาย
Jawohl คนไทย
ไทยก็เลยจะอบกับทำลาบกุ้ง
ลาบกุ้งด้วยหนึ่งถุง
ลาบกุ้งด้วย หนึ่งถุง หนึ่งถุงได้ทำลาบกุ้งแล้วเนี่ย อยากกินลาบ
อันนี้เป็นกะละมังเอ็กซ์ตร้าลาบกุ้งทุกคน เสร็จแล้วทุกคน แต่คนไทยทำอยู่นี่อบ ทำอบแล้วทุกคน
อบกุ้งอบหอยสู่แม่ย่ากินอยู่สวนจ้ะ ปิดฝา ไม่มีฝา ปิดฝาจาน
<laughs> ปิดฝาจาน <laughs> สวัสดี
สวัสดีจ้ะทุกคน
ทุกคน ฮัลโหลทุกคน
มากินข้าวนำกันจ้า ใส่ไปเลย อย่างเงี้ย
Εγώ τα βάζω εδώ.
วางไว้
Εδώ ρίξα εδώ μέσα. Θα φεύγουν οι μύγες.
Ναι.
Αϊ, βαρύ. Εγώคนไทยขนมจีนด้วย โอ้มะเร็งวันเนี่ย
Φαγές, γεια.
เนี่ย
Danke. Meine Gott.
มาแล้วกอดอย่าวนเฮียมามา
Da.
เนี่ย
Okay.
Όχι, όχι.
ไหนเฮียเค จิ้มไก่จ้ะให้แม่ย่ากินจิ้มไก่ ใครกินอะไร
Α, τα βάζεις εσύ, μπράβο.
Ναι.
เนี่ย จ้ะ เฮียมามาเค
Okay.
เนี่ย
Ω, όχι, όχι.
<laughs>
Όχι.
เคมามา
โอ้มะเร็งเยอะ
Άντε έτσι.
เนี่ย
Ω, <laughs> Πώς τα τύλιξες;
เฮีย zusammen
Guten Appetit ทุกคน
Α,
zusammen essen
Dankeschön. Guten Appetit.
โอ้มะเร็งเยอะ
มาด้วยจ้ากินน้ำกันจ้าบ่เห็นหรอกแต่มันไกลแมงวันพร้อมจ้า ห่อขนมจีน <laughs> อร่อยไหมมามา
Nice.
มามา
Ma δεν σίγουρα. Θα καίει ο τρως.
กูดมามา
Μαρία, σε μια εβδομάδα έρχομαι. Με κρατάτε μια το δέσμη μεγάλη λουλούδια.
<laughs> ทุกคน
Έρχεται η πριγκίπισσα.
แม่พูดอีกหนึ่งอาทิตย์ก็ไปเยี่ยมน้องที่กรีกแลนด์ ให้ข้าวโรกับ ดอกไม้ใหญ่
Μαμά Ουρλαπ. Μούτα Ουρλαπ.
<laughs> มาจากไหนครับผม <laughs> ก็ไม่เห็น
อยากกินขนมจีนครับ
Τα πέσα. Τα πέσα, όχι.
น้ำจิ้มไก่
Ναι.
แม่พูดเป็นยากินข้าวมะเร็ง
Μα, να παίρνετε μαύρο ψωμάκι, όχι τέτοιο. Είναι πιο θρεπτικό.
Αυτό βρήκα, αυτό πήρα.
เวลากินข้าวสวนแมงวันจะมาจะใส่ดอก
มาตลอดมะเร็งมันนะ
เคมามาเค
Αυτό καίει.
เนี่ย
Ου,
เฮียนี่เค
δεν θέλω καίει. Όχι.
อัน เอาถุงปิดได้เครื่องนึงอ่ะจ้ะแมงวันมันหลายจ้ะ
Λίγα.
มะเร็งเยอะ
อันแมลงวันมันได้กินอันหอยแมงภู่อ่ะจ้ะมันเลยมา กินไปไล่แมลงวันไปอุ้ยม่วนเป็นหยัง
<laughs>
น้ำกินอีกไหม
Ja, hier. Jawohl. Lecker Bon. Warm, warm. Mmh. ไอ้ก็ไปข้างล่าง ห่อหลับคง เอ้ย โอ้ยบดี
แซ่บเนาะ
Sitze.
แซ่บไหม
Sechs.
Το δώσετε σε μένα. Πάγιο.
ไม่ใช่ขนาดชูเรามันไม่ใช่ขนาด
Μπρος. Για μας.
อะไร ฮะ
อืม
Όχι, όχι. Όχι, βίντεο.
มาเร่ง
ปาร์ตี้ปาร์ตี้
Μύγες, μύγες. Μαλέκ.
มาเร่ง
แมลง
Μαλέν. Φιλ μαλέν, φιλ μαλέν. Πώς
<laughs>
นี่ว่า แมลงหลายฟรีแมลงมาทำไม
Πολλές μύγες, μύγες, δεν μπορούμε να φάμε.
มาเร่งละ มาได้กินกับ
นั่งกินข้าวลำบากแล้วว่าแมลงหลายหลายแล้วว่ะ
แต่เนี่ยนี่คนไทย
เนี่ย นั่งกินข้าวผมมีความสุขหลายๆกินไปไล่แมลงวันไป
มาเร่งละละที่ถุง
Εγώ είναι τάθος με τα κυνήγια, τα έφαγα όλα.
<laughs> นะ
เอ้ย
อ่ะ
สนุกไหม กินไปไล่แมลงวันไป
แต่นี่ที่สวนไม่ได้ทำอะไร
อยู่บ้านคนไทยบ่มีได้จ้ะแมงวัน ว่าคนไทยใส่ไอ้มุ้งลวดเบิดเลยหน้าต่าง
ที่บ้านไม่มีอย่าวคนไทย
แต่อยู่สวนหลายหลาย หลาย หน้าฮ้อนนี่แมลงวันหลายอีหลีจ้ะ
วันนี้เป็นฮอน
ฮะ
วันนี้เป็นฮอน
วันนี้ฮ้อนนะ
30ร้อนวันนี้ทุกคน
เอาละ
วันนี้ขึ้น35 37
ฮ้อนนะจ้ะ ช่วง 2-3 มื้อมันนี่มันฮ้อนแฮงจ้ะ ถุงปิดเกิงกินเครื่อง <laughs> แมงวันมันหลาย
Άγουρα τα τρώει.
เนี่ย
กินข้าวอิ่มแล้วจ้ะ แมลงวันหลายหลาย
Μεγάλα τα έχει φέτος.
มาเลยกินลูกแพรจ้ะ
แม่พูด อันใหญ่ขนาดนี้ลูกแพร
รสนะหมามา
ไม่ไม่ไม่ Ich mein.
นี่เชีย
Είναι άγουρα.
Lokum.
ขอเปี้ยม
Lokum ini. Trocken der.
Τρώγονται, αλλά δεν είναι ώριμα.
ลูกแพรกำลังแซ่บจ้ะ
Αχλάδια.
อร่อย อร่อยมากกูด
Φάει από απ' έξω βρωμάει φάρμακα.
ข้าวโพดออร์แกนิกข้างนอกข้าวโพดฉีดยา
Ja, gut.
Ja.
Kaufen nicht stinkt.
Ja, schmeckt nicht auch.
Nein.
อันนี้สวนแซ่บจ้ะแม่ย่าว่าแม่ย่าไปซื้อเขาบ่แซ่บจ้ะ
Griechisch, Αχλάδι. Deutsch, Birne.
Jawohl, Deutsch Birne.
Deutsch Birne.
ไทยแลนด์ลูกแพร
Thailand.
เอาฟังกิน
อ่ะฝรั่งกัดเองฝรั่งมีฟัน แซ่บมะ กำลังสุก
Μια εβδομάδα την
กำลังสุกกรอบแซ่บแล้วจ้ะ
Eine Woche gut. Μεγάλα τα κάνει, δεν τα έκανε τόσο μεγάλα.
อร่อยเนาะ
แม่พูดลูกอันใหญ่
Diese Jahre groß,
Ja.
ไอ้ยปีแล้วผมตัดเขาแต่เดี๋ยวนี้ทำมันใหญ่ลูก แล้วก็ไปอันใหม่ ตัดอันเก่าออก
อร่อยเนาะ กำลังแซ่บแล้วจ้ะลูกแพร
ร้อนร้อน
ฝรั่งเอามาหนึ่งลูกสิ เอาลูกตรงนั้นน่ะใหญ่ๆอ่ะโอ้นั่นน่ะสุกแล้วใหญ่ๆน่ะ
คนไทย ลูกกันไหน
นั่นไงข้างบนน่ะใหญ่ๆน่ะ
เฮีย
อันนั้นสุกอันนั้นแหละอันนั้นแหละเอามากิน
อันนี้อันนี้โอ้โอ้
สดๆจากต้นเลยจ้ะ
โอ้
โอ
แย่กันละดิ
้
คนไทย ตัดแล้วแพ้
ลูกแพรลูกแพรทุกคนกำลังกรอบแซ่บเลยจ้ะ กินข้าวอิ่มแล้วก็พากันมานั่ง
Το άλλο ήταν πιο όριμο, αυτό είναι άγουρο.
กินลูกแพรต่อจ้ะแซ่บจ้ะ
Το βλέπω κόβει.
กรอบแซ่บจ้ะ
Όχι, θέλει λίγο σκληρό. Θέλει λίγο σκληρό, λέω, όχι μαλακό.
Το άλλο. Ή αυτό.
Το αχλάδι.
Το.
ทุกคนพอพูดแม่ คนไทยกินกรอบๆนิดเดียว แม่เอาเป็นนิ่มๆเป็นสุกแล้ว
ไม่มีฟัน
<laughs>
ทำไมไม่มีฟันนะ
เดี๋ยวจะต้นจะมาฟัสเลย
Α, meine Zähne kaufen.
<laughs>
ไม่ใช่ว่าสันน้องพี่แควสันแควสันนั่น ซื้อเอาแควปลอมมาสัน
Μα gut, kostet Gott, Gott helfen, mas gut, ωραίο. Και ωραίο αυτό.
กำลังกินแซ่บเลยจ้ะกรอบแซ่บแห้งจ้ะบอกตรงเลย แซ่บอีหลีจ้ะ
Άλλη γεύση.
โอ้แซ่บมากๆ
ก็λίγο έχει λίγο νερό μέσα.
Αυτό ξέρω. Το άλλο έχει το χυμό.
Και ξηρό.
Το χυμό. Αυτό. Μια εβδομάδα θα γίνουν λέκα. Άλλη Woche.
ครึ่งอาทิตย์ เล็กอะเล็กอะไม่พูดแซ่บแซ่บอีกครึ่งอาทิตย์
ประมาณอีก1 อาทิตย์ เป็นสุกนะสุกเนาะได้
Τα δικά μου δεν τρώγονται ακόμη.
กินเนาะ
Τα δικά μου είναι άγουρα. Τα δικά μου γίνονται το Σεπτέμβριο.
แต่มีด้วยกัมพูชแต่ของเขาได้กินเพียง9
เดือน 9เดือน 10น่ะ ต้นของแม่ย่าได้กินเดือน 9เดือน 10อ่ะจ้ะ
Αυτά του Αυγούστου. Αύγουστο, δικά μου Σεπτέμβριο. Τέλος Σεπτεμβρίου οριμάζουν τα δικά μου.
แล้วต้นของคนไทยได้กินเดี๋ยวนี้จ้ะ
มีอีกหนึ่งต้นทุกคน
อันต้นนู้นก็เดือน 10ด้วยเดือน 9 เดือน 10
เดือน 9 เดือน 10
เดือน 9เดือน 10เท่ากันกับของแม่เลย เนี่ย
Besser, fertig da und dann da.
เราแกเน่า
อิ่มแล้ว
Στο σπίτι κάνει δροσούλα, αλλά πότε μου φέρεις.
อิ่มแล้วจ้ะพากันกินเบียร์เนอะไป2หน่วยจ้ะกินอันลูกแพ้ไป2หน่วยจ้ะ
Ναι, ούτε στο σπίτι έχω, ούτε στο κάρπο.
อิ่มแล้วไม่ยากก็ไปนอนจ้ะ
Schlafen.
Jetzt schlafen Mittag. มากันมาเดียว
แม่ย่ากินข้าวอิ่มแล้วแม่ย่าไปนอนเว้นจ้ะ
โอเค Mama müde นั่นนี่นั่น
ห้องนอนห้องนอน
โอเค bye bye.
บ๊ายบายจ้าขอบคุณทุกการรับชม
บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเด้อ
ขอบคุณครับทุกคน บ๊ายบายทุกค
สวัสดีค่ะ
น
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Bye bye. Ciao.
Ciao, ciao.
Αχλάρι.